ไปแล้ว
น้ำใสมาก panic สุดๆสำลักน้ำจะตายจะตาย
วันนี้ลึกกว่าเดิม 18 เมตร
กูมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ช่วยฉันเป็นนางเงือก
ตอนนี้เราอยู่ที่ Rip Curl นะครับผมก็เป็น Rip Curl ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับมาเลือกเสื้อผ้าในการแบบไป match ชุดน่ารักน่ารักในการไปทะเลนะครับซึ่งเราก็เลือกเป็นแบรนด์นี้แล้วก็แบรนด์นี้เข้าใจดีมากๆนะครับให้เรามาเลือกเสื้อผ้าสวยๆซึ่งเมื่อกี้เดินดูสักพักนึงแล้ว
น่ารักหลายตัวเลย
ของผู้ชาย ดีมาก
ของผู้หญิงก็น่ารักของผู้หญิงก็น่ารัก
เดี๋ยวพาไปดูของผู้หญิงนะครับว่าเป็นไงไปดูกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ย Rip Curl นะครับผมก็เท่าที่ดูนะผมรู้สึกว่าเสื้อผ้าเขาน่ารักเยอะเลยนะครับทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเขาลดราคาจากป้ายอีก 50% นะครับผมถ้าเกิดว่าใครมี plan ที่จะไปเที่ยวทะเลนะครับแล้วก็อยากได้เสื้อผ้าเอาไป match สวยๆเนี่ยผมว่า Rip Curl เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆในตอนนี้นะครับผมเพราะว่าราคาไม่ได้สูงจนเกินไปแล้วก็เสื้อผ้าสีสันสวยงามนะครับลองมาแวะดูนะฮะที่ Rip Curl สาขาเซ็นทรัลเวิลด์จริงๆก็มีหลากหลายสาขานะครับสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับผม นี่ครับเวลา 6:30 นะครับเรากำลังจะเดินทางโดยรถตู้นะครับไปที่ชุมพรใช่ไหม แล้วก็ ใช้เวลาประมาณ
5 ถึง 6 ชั่วโมง
5-6 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับไป เย้โอเคครับหลังจากที่เราเดินทางมาทั้งหมดประมาณ 6 ชั่วโมงบวกๆมาอยู่ที่ท่าเรือที่จะเดินทางไปที่เกาะเต่าแล้วนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจูเนียร์ CR นะครับก็วันนี้นะครับจะบอกว่าเราเนี่ยจะไปเรียนดำน้ำนะครับผมซึ่งเป็นการเรียนดำน้ำครั้งแรกในชีวิตนะครับซึ่งเราจะอยู่ที่เกาะเต่าเนี่ย ประมาณ 5 วันด้วยกัน
รวมวันเดินทางวันนี้ด้วย
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้ไปถึงปุ๊บจะเรียนทฤษฎีก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่า เราสองคนเนี่ย จะ
รอดไหม
ทำได้ไหม
ไปแล้ว
นี่เรากำลัง ขึ้นเรือนะครับผมเมื่อกี้ก็รอมาชั่วโมงหนึ่ง อ่ะเรามาบอกเหตุผลกันดีกว่าว่าทำไมเราถึงเลือกรถตู้มากกว่าการเดินทางแบบเครื่องบินนะครับผม เพราะว่า
เหตุผลหลักตั๋วเครื่องบินหมด
<laughs> จริงๆรถตู้ที่เราจองมาเนี่ยที่นั่งมันมีมากสุดก็ประมาณ6ที่นั่งนะพวกผมเหมากันมานะครับก็คือ 6,500 บาทนะฮะจากกรุงเทพไม่ต้องเสียค่าน้ำมันให้เขาเลยค่าทางด่วนก็ไม่ต้องเสียก็คือว่า
เป็นราคาเหมาไปเลย
เป็นราคาเหมานะครับขากลับเราไม่ได้กลับโดยรถตู้นะครับผมเรากลับโดยเครื่องบินเพราะว่ามีรอบพอดีนะครับก็ราคา2คนเหมารวมกระเป๋าโหลดเรียบร้อยละก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 ประมาณ 4,900 นะครับก็จะถูกลงมาหน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาเป็นแก๊งอย่างที่บอกครับรถตู้คุ้มกว่าสุดๆนะฮะ
รถตู้ถูก
เชื่อไหมครับว่ากว่าจะถึงเนี่ยเมื่อกี้ตัดภาพให้ดูนะประมาณแบบชั่วโมง40อะ
เขาหลับ
ครับ Yes ได้ครับ แย่แล้ว เขาบอกว่าไข้เราคือ38เป็นปะเนี่ย วัดอีกรอบ
หาป้าย
ไม่ใช่38นะครับอาจจะเพราะว่าอุณหภูมิหลังจากที่เราลงเรือมาปุ๊บ
นั่งจากเรือลงมา
นี่ รถคันนี้ของเรา
แล้วเราจะนั่งสองแถวนะคะเพื่อไปที่โรงแรมที่เราพักอยู่ น้องยกดีๆนะคะ ถ้าของพี่เสียหายนะน้อง
ได้ พลื้
แต่พื้คืออย่าง
เมื่อกี้เจอพี่ลูกแบดแล้วนะครับก็เป็นผู้จัดการพี่เวีย นะครับเขาก็เป็นเพื่อนกับพี่โชที่แนะนำให้เราเนี่ยมาพักที่นี่แล้วก็เรียนดำน้ำที่นี่นะครับจริงๆแล้วบอกเลยว่าการเดินทางมันค่อนข้างที่จะสะดวกเพราะว่าเขาปูทางให้เราหมดแล้ว
ใช่ อืม อืม ใช่ใช่เขาคิดให้เราหมดทุกอย่างเลย
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปถึงเนี่ยจะมีการเปิดวิดีโอสอนเบื้องต้นทฤษฎีของวันนี้เพราะวันนี้ทำอะไรมากไม่ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเราลงสระว่ายน้ำแล้วก็เริ่มเทสกันเลยเฮ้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 ย
อืม
ขอบคุณครับ อันนี้พี่ซาร่านะครับผมสวัสดีครับพี่ซาร่าจะเป็นคนสอนเราดำน้ำใช่ไหมครับ ส่วนคนนี้นะครับพี่ลูกแบดนะครับผมพี่ลูกแบดนี่เป็นผู้จัดการพี่เวียใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นคนดูแลเราเช่นกันแล้วก็
เดี๋ยวพาไปเที่ยวแบบ local local
ได้เลย หลักสูตรที่เรามาเรียนมันค่อนข้างจะเร่งรัดนิดนึงนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเรามาเรียนเนี่ยเขาจะประมาณ5วันนะครับ5วันถึง6วันนะครับจะได้มีเวลาแบบว่าปรับตัวปรับส้ภาพแล้วก็ทำความเคยชินนะครับแต่ว่าด้วยเวลาของเรานะครับมีแค่ประมาณ4วันเท่านั้นเองนะครับก็ทำให้ว่าวันนี้มันเลยเป็นการเหมารวมทฤษฎีเบื้องต้นไปเลยนะครับ
ใช่ ลงนำ
ว้าวนี่นะครับผมโหก็เอากระเป๋ามาให้เราเรียบร้อยดูสิครับผมโอ้โหเตียงน่ารักมากเลย นะครับเป็นเตียงของตาเสื้อยืดนะครับผม
ไม่ใช่หารคู่
อ๋อโทษ
นี่ว่าเดี๋ยวเราเก็บของอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราอะ
ครับ
ลงไปข้างล่างไปเดินเล่นไปดู sunset กันดีกว่า หน้าเหมือนใครนะหน้าเหมือนใครนะ
เดี๋ยวเนื้อจำไม่ได้
เราเพลงก่อนมันคือเพลงอะไรนะ
ฉันคิดว่ารักนี่คือความปูฟันไอ้นั่นแหละเดี๋ยว
เหรอ
นึกก่อน
ใช่เหรอใช่เหรอ
สติ หนังนั้นน่ะหนูดูมาตั้ง4 รอบเดี๋ยว พี่นูนา
เออ
ใช่ไหม เดี๋ยว พี่
ใจเย็นสติก่อน
หนูบริการเต็มที่
สติ
เช้านี้ครับผม Good Morning ครับ ก็คือวันที่ 2 ที่ผมอยู่เกาะเต่าแล้วนะครับ เราจะไปเรียนปฏิบัติก่อนอย่างแรกนะครับ แต่ว่าไปเรียนแบบลงสระว่ายน้ำนะครับ ซึ่งก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 8 โมงถึงเที่ยงเลยแหละครับ ก็ประมาณ 4 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ซึ่งอาจจะเก็บภาพบรรยากาศยากหน่อยเพราะว่าผมจะต้อง concentrate กับการเรียนนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดไม่ได้เลยเดี๋ยวจะเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับไป นี่เราใส่เป็น wetsuit นะครับ
เราเคยดึงเป็น
ในการที่จะ
เนี่ย
ไปดำน้ำเขาบอกว่านี่แบบใส่เพื่อแบบเวลาอยู่ที่น้ำลึกเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างที่จะหนาวหน่อยนะครับ ก็จะใส่ protect เรื่อง
แพลงก์ต้อนแมงกะพรุนด้วย
อุณหภูมินะครับผมแล้วก็พวกแพลงก์ตอนทะเลทำให้เราคันอะไรเงี้ยไงใส่ได้ยัง
ได้แล้ว
คนอื่นเข้ามาเขาใส่กันเสร็จแล้วใส่ไป10 นาทียังไม่เสร็จเลย ตอนนี้เราใส่ ชุดนักดำน้ำเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ค่ะเราใส่เวทสูทแล้วเราก็เรียนรู้การใช้อุปกรณ์แล้วตอนนี้เราจะเริ่มลงสระน้ำกันแล้วนะคะจะได้แบบ
รถ
ไปฝึกของจริงกันสักทีว่าจะเป็นยังไง หน้าฉันเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
ดีดีดี
เมื่อกี้ก็ไปฝึก snorkeling นะคะฝึกการหายใจในน้ำฝึกแบบใช้ snork ฝึกแบบตีขาเวลาแบบเราตีมันจะไม่เหมือนแบบเราว่ายน้ำปกติที่จะตีปุ๊บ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 ใช่ไหมอันนี้จะเป็นการตีโดยใช้ฟินก็คืออันนี้ แล้วเมื่อกี้ก็ฝึก duck ค่ะเขาเรียกฝึกแบบเอาไว้ใช้ในการ
Free dive
free dive ก็คือแบบดกก้นขึ้นไปแล้วดำลงไปอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้เราจะมาเริ่มใช้อุปกรณ์อันใหญ่กัน
รู้สึกว่าตัวเองอะใช้ตีนกบมาผิดโดยตลอดเลยเว้ยแล้วก็แบบ snorkeling อะไอ้ snorkel เนี่ยใช้ผิดมาโดยตลอดอะไรเงี้ยเวลาผมมีความทรงจำไม่ดีเวลาแบบใช้แล้วแบบจะนอยแล้วมันรัดหน้าอะไรเงี้ยแต่พอมาเรียนแล้วก็ทำให้รู้ว่าอ๋อแม่งเราใช้ผิดมาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับผมก็ดีเลยกลายเป็นว่าสนุกเลยนะครับผมก็เดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวไปใช้พวกอุปกรณ์และถังออกซิเจนละไป ขั้นตอนนี้ทำอะไรครับ
ช่วยหายใจ
ทำอะไร อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ นี่คือเป็นการ ลองต่อนะคะ ทั้งเสื้อนี้เรียกว่า เสื้อ BCD กับอันนี้เรียกว่า
B
regulator อะไรปะ regulator
นี่ผิดที่นักเรียนหรือผิดที่คุณครูครับ
regulator ที่เราเลยแหละ
<laughs>
เรียกสิ่งนี้เรียกว่า regulator นะคะ เรามาฝึกประกอบแล้วฝึกเช็คดูเพื่อความปลอดภัย เพราะว่าเวลาเราไปลงเราไปทำจริงๆ มันแบบ เราก็ต้องดูแลตัวเอง
เอาทำ เอาจริงๆนะ ขอสรุปโดยรวมเลย ในการเรียนดำน้ำวันแรก ส่วนตัวชอบนะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาผมลงสระเนี่ย ผมจะกลัวมากเวลาสระน้ำลึก เพราะผมเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็นนะครับผม panic สุดๆ แต่วันนี้เนี่ยมันค่อยๆไล่ step ไปในการใช้อุปกรณ์ พอใช้อุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ย วิธีการลงน้ำไปแล้ว safety ยังไงอะไรเงี้ย เฮ้ย ปรากฏว่าผมชอบว่ะ มันกลายเป็นว่าเวลาเราลงไปอยู่ใต้น้ำอ่ะ มันก็เป็นอีกโลกหนึ่ง แต่มันเป็นการ train เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะได้เจอแบบฝึกหัดจริงละ ก็คือการลงทะเลจริงๆนะครับผม แต่ว่าเป็นทะเลแบบแค่ basic ก็คือประมาณ 10-12 เมตรนะครับ วันสุดท้ายเนี่ยจะลงประมาณ 18 เมตร ประมาณนั้นนะครับผม ถ้ามีโอกาสผมก็จะถ่ายคลิปมาให้พูดเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะว่าไม่มั่นใจไง เพราะคลิปนี้เราไม่ได้มีตากล้องมานะครับ เรามากันเอง งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปเรียนก่อนนะครับผม แต่ว่าไม่เก็บภาพมาฝากนะ ไปเจอกันวันพรุ่งนี้เลยดีกว่า โอเคครับทุกคนครับ อรุณสวัสดิ์นะครับ วันนี้ดูอากาศสิครับ <laughs> สดใสเช่นเคย วันนี้เราจะไปดำน้ำกันจริงๆแล้วนะครับ ก็เป็นการลงทะเลแบบใส่เครื่องช่วยหายใจครั้งแรกนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดำน้ำจริงกันครับ มีคนเมาเรือว่ะ เมารัก เมารักได้ไหมครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวที่จะลงน้ำกันดีกว่าครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าไดฟ์แรกนี้ทุกคนต้อง concentrate มากๆนะครับ เดี๋ยวลงไปแล้วเดี๋ยวขึ้นมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยครับสำหรับการไปเรียนดำน้ำมาเมื่อเช้านะครับ ก็ใช้เวลาเรียนดำน้ำ2 dive เนี่ยก็ประมาณ 5 ชั่วโมงได้มั้งประมาณนั้นนะผมสนุกมากครับ แล้วก็ครั้งแรกที่ลงไปทะเลครั้งแรกอ่ะความรู้สึกแม่งแตกต่างกับที่ลงไปในสระเลยนะคนละเรื่องน้อยอ่ะและไอ้ที่ฝึกมามันโลกไปหมดเลยเว้ยหายใจยังไงเคลียร์หูยังไงเคลียร์แว่นยังไงผม panic หมดเลยเหมือนเราดูหนังมากไปอ่ะแบบสำลักน้ำจะตายจะตายจะตายอะไรเงี้ยในหัวก็คิดว่าแบบกูมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยตายแน่กูตายแน่กูตายแน่เมื่อวานเพิ่งวันเกิดกูเองกูตายแน่อะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่า ก็ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย dive แรกนะ ผมนอยเลย ผมอยู่กับตัวเองอะเงียบไม่คุยกับใคร ทบทวนกับตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเราถึงกลัวขนาดนั้นทำไมเราถึงแบบ panic ขนาดนั้นทำไมเราถึงนอยขนาดนั้น ส่วนครั้งที่ 2 พอ dive ที่ 2 ปุ๊บเนี่ยโอ้โหสบายเลย เพราะเราไปเรียงลำดับขั้นตอนความคิดมาแล้วว่าหายใจยังไง เคลียร์หูยังไง จะต้องทำอะไรยังไงบ้าง พอที่ 2 นี่คือเห็นปลาสวยงามมากนะครับ แล้วก็ dive ได้นานแล้วไม่ต้องขึ้นก่อนคนอื่นเลยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆในการ dive ครั้งที่ 2 นะครับ พวกผมเนี่ยจะต้องไปทำ exam ต่อ แล้วก็ไปเรียนต่ออีก 1 บทนะครับ ในภาคทฤษฎี แล้วก็พรุ่งนี้ มี dive 2 dive เหมือนกัน แต่ว่าลึกกว่าเดิมอีก เดี๋ยวไปถามความรู้สึกคุณหนูนาบ้าง ว่าคุณหนูนาเขารู้สึกยังไง เพราะว่า ผมแทบจะไม่ค่อยได้คุยกับหนูนาเลย เพราะผมมัวแต่แบบอยู่กับตัวเองอะแต่ว่ารู้ว่าเขาดำได้อยู่แล้ว ก็ไม่ panic อะไรเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปถามเขาว่าอะไรยังไงบ้างในโลกใต้น้ำ เล่าให้ฟังหน่อย เมื่อเช้าไปดำน้ำมา happy ไหม
Happy นะ
ยังไง
ก็ตอนแรกคิดว่าตัวเองจะกลัวกว่านี้ แต่พอแบบได้ลงไปได้ concentrate ได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ เออเราก็อยู่ได้เนาะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับตัวเองจนเยอะเกินไปเราเลยไม่ panic เว้ย
แล้วถ้าอยู่กับใคร
ครู
อ๋อแบบโฟกัสครูเหรอ
นึกออกปะเพราะว่า concentrate เรา concentrate ว่าแบบเอ้ยเขาอยู่ตรงไหนเขาจะให้ทำอะไร เพราะฉะนั้นเราไปโฟกัสเขาเราก็เลยแบบจะไม่ panic เยอะ
แล้วชอบไหม
ชอบนะชอบสนุกดีแล้วก็เจอปลาสวยๆเจออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยแต่ว่า skill การ dive เราก็เลยแบบ เอออยากจะไปในที่ที่มันสวยกว่านี้ปลาแบบมีสวยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นแบบ basic อะไร ฉันว่าฉันเป็นนางเงือก
<laughs> วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะไปดำน้ำกันแล้วนะครับ ก็วันนี้มีความน่าหวาดเสียวตรงที่ว่าความลึกในการดำน้ำนะครับ ก็คือ 18 เมตรด้วยกัน วันนี้จะมีคนมาถ่ายรูปใต้น้ำให้ด้วยก็คือเป็น2 dive นะครับ dive แรกเพื่อไปสอบ skill ใต้น้ำก่อน แล้วก็ dive 2เนี่ยเป็นเอาสันทนาการละด้วยการไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับ ก็ จะได้แบบจบคอร์สสักทีนะครับ ก็ได้เดี๋ยวได้รู้ละวันนี้เนี่ยชอบไม่ชอบนะครับผม
วันนี้ลึกกว่าเดิม 18 เมตร
โอเค กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่วงกลางวันกลางวันของทุกวัน เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยไม่มีเวลามาคุยด้วยนะ คุยได้แป๊บๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไปดำน้ำซึ่งผ่านไปแล้วนะครับ ทั้งหมด 4 drive ด้วยกันนะครับ แล้วก็สอบเลื่อนขั้นจากคนธรรมดาเนี่ยเป็น Open Water ก็คือว่าเป็นขั้น Beginner นะครับ ก่อนที่จะไป Advanced เนี่ย แต่ว่าผมมีเวลาไม่พอที่จะไปเรียนเป็น Advanced ผมต้องกลับไปทำงานในวันที่ 17 นะครับ ก็เลยดำได้แค่Open Water จะมาพูดสรุปให้ฟังว่า วันเนี้ยดำลงไปประมาณลึกสุดนะที่ไอ ตัวนาฬิกามันจับได้คือประมาณ 16 เมตร เกือบ 17 เมตร ก็ถือว่าสวยนะ บรรยากาศก็ ดีกว่าวันแรกนะครับ ไม่ได้กลัวเท่าวันแรก ก็ถือว่า success ในการเรียนดำน้ำในการมาทริปนี้สำหรับคอร์ส Open Water นะครับ เดี๋ยว Advanced มีเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผม แต่ว่าจะเป็นที่นี่หรือเปล่าที่ต้องรอดูนะ ว่าเราอะสะดวกที่ไหนนะครับผม เย้ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถที่พี่แบตเขาจะ
กระบะที่ เรายืมพี่พฤกษ์มา
อ๋อ
พี่พฤกษ์นี่ก็คือเป็น host ของที่นี่นะคะ เขาแบบให้เรายืมมา เจ้าของแบรนด์นั่นแหละ เจ้าของที่ที่เราพักเนี่ยแหละใช่
เหรอ นี่ฉันเพิ่งรู้ขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณพี่พฤกษ์มากนะคะ
โอเคครับ ก็คือยืมของเขามาก่อนนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเยี่ยมไปเที่ยว พาคุณผู้ชมไปเที่ยวบริเวณเกาะเต่านี่ครับดูความน่ารักของพี่ปิ๊กนะครับเขาเขียนเป็นแบบ
เห็นไหมเห็นไหม
map มาให้เราเลยนะครับ
แมปแผนที่มาให้เลย
นี่คือแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น navigator รุ่นแรกที่ไม่ต้องใช้
ใช่เป็นการเขียนแผนที่มาให้เลยค่ะ
Google Map งั้นโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไป
เย่
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ ผมก็เขาเรียกว่าหาดเทียน
หาดเทียนบีชรีสอร์ท
อันนี้คือเราไม่ได้อะไรจากเขานะครับ ที่เรามาเราอยากมาถ่ายรูปนะครับ
นี่ โอ้ยสูงอะ
อันนี้ก็คงจะเป็นไฮไลท์ที่สุดแล้วมั้งครับสำหรับทริปนี้เพราะว่าเราขึ้นมาสูงสุด
ใช่ค่ะตรงนี้คือ
นะครับ
Blue Heaven นะคะ เป็นร้านอาหารเรียกได้ว่าขึ้นชื่อของที่นี่ เพราะว่าจะเห็นวิวข้างหลังนะคะ ข้างหลังที่เราเห็นเนี่ยจะชื่อว่าอ่าวลึกนะคะ
ลึกจริงเปล่า
เราจะเห็น วิวทั้งหมดเลย
แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าอ่าวลึกมันก็มีทางลงไปอีกนะครับแต่ว่าเราเลือกมาดูข้างบนเพราะว่าในทริปนี้เราแทบจะไม่ได้ขึ้นมาดูอะไรเลยใช่ครับผมก็
ใช่ เห็น top view เลย
โอเคครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราไปที่อะไรนะ
หาดเทียนบีช
หาดเทียนบีชมา ตอนนี้เราก็ย้ายมาอีกที่หนึ่งซึ่งก็ห่างกันพอสมควรแล้วก็บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับคืออ่าวตะโนดนะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ อันนี้คือหินที่เรียกว่า jumping rock ใช่ไหม
ใช่
ก็คือว่านักท่องเที่ยวเขาส่วนใหญ่จะปีนขึ้นไปแล้วก็ไปกระโดดลงใช่ไหม
กระโดดใช่
ทำไมอ่ะ
เพื่อความตื่นเต้นเพื่อความสนุกสนานและสวยงาม
ตอนเราอยู่บนเรือเรานึกว่าแบบมันก้อนแบบเล็กๆนะ แต่พอมาดูตรงเนี้ยโอ้โห
ใช่ ก้อนใหญ่มาก โอ้
น้ำใสมาก
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
ตรงเนี้ย สวยมาก แล้วก็น้ำใสสุดๆ เมื่อกี้เห็นฝูงปลาตัวเล็กๆนะครับ ตรงนี้เต็มเลย นี่ก็ยังอยู่ นี่ยังอยู่เลย เดี๋ยวเอา GoPro ลงไปถ่ายให้แบบเห็น แต่ไม่กล้าเข้าใกล้นะ แล้วเมื่อกี้แบบก็มีปลาตัวใหญ่ว่ายมาตรงนี้ด้วยนะครับ
สีสวยด้วยปลาสีเขียวสีฟ้า
ทะเลตรงนี้สะอาดมากเลยนะครับ ดีมากเลยอ่ะ
อ้าวโอเค
ก็คือไม่คนเขาอนุรักษ์ไง เราก็เห็นด้วยเห็นดีเห็นงามครับ แล้วก็ คนที่อยู่ที่เนี่ยที่ทำร้านอาหารคนท้องถิ่นน่ะเขาก็ช่วยกันอนุรักษ์นะ น่ารักมากเลยอ่ะ รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วย ชื่นชม กำลังไป หาอะไรกินร้าน local ที่นี่นะ เกาะเต่าเนี่ย เวลาเราอยู่บนหาดเนี่ย เราไม่ต้องใส่แมสก็จริงนะครับ
ใช่
แต่ว่าพอมาอยู่ตรงท่าเรือ
ท่าเรือ
เราต้องใส่นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ หรือคนที่กำลังจะออกไปเป็นยังไง ต้อง protect ตัวเองให้ดีนะครับ ทำไมแมวเกาะเต่าอ้วนจังเลย อ้วนนะ เรามาทำอะไรนะ
อันนี้คือ มารับประทานข้าวเช้านะคะ ที่ร้าน Coconut Monkey นี่เลยนะคะ
ปิ้ง เป็น
เขาบอกว่าเป็นร้านวีแกน เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าจะมีอะไรแล้วก็มีหมาวีแกนด้วย
ไม่น่าวีแกนนะตัวเนี้ย
ต <laughs> อนนี้อ้วนตัดมาก
อ้วนอย่างเงี้ยไม่น่าใช่วีแกนฮัลโหล นี่คือ signature ของที่นี่เลย นั่นก็คือ
Salted Caramel Cheesecake เขาแนะนำมาว่าอร่อย
ต้องขออนุญาตเปิดก่อนเลยดีกว่า
เป็นไง ต้องกินอย่างอื่น
จากใจสำหรับคนชอบกิน salted caramel
เป็นไง เลิศเลยนะ
จะไม่กลับก็เพราะสิ่งนี้
อร่อยมาก
ตอนนี้อยู่ที่ร้านพระนางตักซีฟู้ดนะครับ ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านรับ
ต้องบอกก่อนว่าเราข้ามนั่งเรือจากเกาะเต่ามาอยู่ที่ชุมพรเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยแบบลองมาหาอาหารทะเลกินที่ชุมพรดูก็มี
อันนี้เป็นร้านที่น้องบอลเน่นะครับบอกให้มากินนะครับผม
น้องแนะนำ
นี่คือหอยขาว
หอยขาวอบเคย
อบเคย
เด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 นโอ้โห
โอ้โห น่ากินว่ะ
เอ้ย
อร่อยสัตว์ นี่กินแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
เป็นไงคะคุณ
น้ำจิ้มซีฟู้ดดีมาก
ดีมากเหรออารมณ์ต้องอร่อยแน่ มันนัวมาก อร่อยมาก แล้วหวานเค็มมันกำลังดี แล้วหอยคือ สุดยอดไหน ดิฉัน ข้องใจขอกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสิ
เป็นไงครับผม ในหอยมาแล้วช็อตในหอยต้องมาแล้ว I love มาก I love สุดๆ มาปูม้ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยนะพี่ปูม้าปูม้า
นั่นชอบม้า
อ๋อเหรอชอบม้าใช่ไหมโทษโทษโทษโตเท่าหน้าเลยเดี๋ยวเลยครับ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม
เป็นไงคะ
รสชาติเนี่ยที่หากินที่กรุงเทพไม่มีหวานจนขนลุกอะ
อืม
หวานไหมครับ หวานแบบ ร้านนี้มันไปอยู่ที่ไหนมามันเป็นร้านตำนานอะ หวานไหม ทะเลมาหมดเลยนะผมต้องขออนุญาตไปกินแล้วครับ
อร่อยมากจริงๆอร่อยมากๆค่ะ
พระนาง วันนี้นะครับอิ่มมาก ถือว่าอิ่มแบบ ไม่มีอะไรกั้น อิ่มแบบแม่สิตัง
จริง
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
อร่อยจริงๆอร่อยจนโมโหว่าแบบเฮ้ย เออก็สมควรอ่ะ
ไปอยู่
สนามบินเลยนะครับ
ได้ค่ะไปเลยค่ะ
ได้เลยพี่ไปเลยครับ